สวัสดีค่ะวันนี้เนี่ยก็มาลอยกระทงกันที่วัดใหม่เสนา วันนี้เนี่ยมาคนเดียวนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูว่าพิธีการลอยกระทงของประเทศไทยเนี่ยทำไมมันถึงเป็นที่นิยมมากๆเลย ซึ่งวันนี้เนี่ยเป็นวันที่ แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสิบห้า ตรงกับวันจันทรุปราคา เราไปดูว่ามีอะไรน่าสนใจกันบ้าง เดี๋ยวไปจุดกระทง
Let's take a look the vocabulary for your Loy Krathong. จันทรุปราคา เทียน ธูป ไฟแช็ก กระทง โคมลอย หยวกกล้วย ดอกไม้ ใบตอง กลางคืน